สวัสดีครับนะคนสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เราก็ มาออกยกยอเช่นเคยอันนี้หมาย วัดนฤทัยเนาะ คลองนี้ก็จะเป็นคลองวัดนฤทัย อืม ชมผลงานก่อนก่อนไปลุ้นนำกันเด้อพี่น้องครับผลงานเรา อันนี้ก็จะเป็นปลาที่เราจะให้ยายเนาะอยู่ในกระมังก็เพียบเหมือนกันนี่ อืมจะมีคางดำด้วย คางดำก็มีปลานิลก็มี เนาะนะคนนี่ อันนี้ก็มีคางดำก็มีนี่ ดูมันคายลูกออกเต็มเลยนะคน นะคนเนาะ นี่คลองวัดนฤทัยเหมือนเดิม นะ เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งเราไปลุ้นเลยนะคน ชมบรรยากาศ ไปลุ้นไปชมบรรยากาศกันเลยนะคนลมแรงครับลมแรงดูดิ ลมแรงลมแรงเด้อนะคน ลมแรง ไม่รู้ปลาจะเข้าหรือเปล่านะคนบรรยากาศแต่วันนี้ก็หมานอยู่หมานอยู่เด้อพี่น้องหมานอยู่เด้อ ลุ้นนำกันเลย มีตัวหรือเปล่า โอ้โห เงียบกิ๊บพี่น้อง เงียบกิ๊บเงียบกิ๊บ เราเพิ่งลงไลฟ์สดมาเมื่อกี้เนี่ยนะคนนะ แต่ก็พอได้ตัวอยู่ ถือว่าโอเคอยู่ เนาะ เพิ่งลงไลฟ์สดมาตอนเราไลฟ์สดก็เข้าดีอยู่นะ เข้าดีอยู่ครับนะคนเข้าดีอยู่ ดูมันคายลูกคายอะไรออกเต็มเลยนะคนอ่ะ นี่ ตอนเราไลฟ์สดมันก็เข้าดีอยู่นะ ดูมันหมดโปรโมชั่นแล้วหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันชมบรรยากาศครับเนาะ ชมบรรยากาศ กันเลย ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่า คางดอกคางดำก็หายไปหมดแล้วนะ ไม่รู้หายไปไหนหมด ก็มีตัวปลาขึ้นอยู่นะปุ๊บปั๊บปั๊บอยู่ปลาอะไรก็ไม่รู้ โอ้ เงียบกิ๊บพี่น้อง เงียบอยู่เงียบอยู่สองเที่ยวแล้ว ปลาจักหายไปไหนหมดแล้วล่ะผมว่า หมดโปรโมชั่นหรือมั้งว่าเออ จะมีจักโตสองตัวได้ชมกันบ่ล่ะ โอ้มีก็ถือว่าชมบรรยากาศไปแล้วพี่น้องเออบรรยากาศการหาอยู่หากินกันไป เนาะ ชมบรรยากาศการหาอยู่หากินกันไป จะมีตัวซ้ำไหนเนาะมื้อนี้เนาะ ใส่ละปลาโอ้บ่มีปลา หายแวบ สามเปิดแล้วสามเปิดแล้วยก สามยกแล้วสามยกแล้วพี่น้อง ไอ้ยะ ตอนไล่สดอยู่เขาดีเลยพี่น้อง ตอนเราไล่สดอยู่เขาดีใช่ ตอนไล่สดอยู่เขาดี ดีพี่น้องเอ้ย เขาดีทั้งข้างดำทั้งปลานิ่นกระโดดออกก็มี ออกคอก็ บ่ได้ อ่า มันใครยืนบ่ซื้อย่อเอาพี่น้อง ไหลมาพี่น้องลมพัด ลมพัดมา โอ้ไปยังไปยังอ๋อนั่นนั่นนั่นเลียนจุดจัด โอ้ยโอ้ยนั่นน่ะปลานิ่น นี่ลูกข้างดำพี่น้องอืม คัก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 อยู่ อืมอืม อืมอืม นึกว่าสิบ่มาแล้ว นึกว่าจะไม่มามันมาก็ มันมาก็ขี่เหอะบ่พี่น้อง อืม นี่ตัวงามพี่น้อง อันนี้ตัวงามเก่งเลย คางดำอีกตัวหนึ่งใหญ่มากคางดำพูดดิ โอ้ย แต่ละตัวพี่น้อง คักคักคักอยู่ สุดยอดสุดยอดพี่น้อง เอา ขี้ฝ่ามาบังก้อนไม่ใหญ่หรอก บดเสย ไงวะ เอาสิมาเปิดเดียวนี่วะ อ้ายลูกปลาหลายหลายพี่น้อง นี่เป็นลูกปลาข้างดำจะเป็นลูกปลานิ่น ดำเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ยุ่งยุ่งยิบอยู่ เต็มพื้นน้ำอยู่ หลายคักดำซึกซึกอยู่เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ ยังเป็นลูกข้างดำยังเป็นลูกปลานิ่นดอกผมก็บ่แน่ใจ <coughs> หมานอยู่มื้อนี้หมานอยู่พี่น้องหมานอยู่หมานอยู่หมานอยู่ คลองนี่มันไปทะลุคลองเลยไปทะลุคลองใหญ่บางสมัครเลยบ่ หอมสินว่าทะลุหอมสินเลยเนาะ เอ้าเงียบเดียว เริ่มเงียบแล้วเริ่มเงียบแล้ว เริ่มเงียบเริ่มเงียบ พอได้กินอยู่ยาย พอได้กินอยู่ ได้เยอะอยู่ อืมอันนี้กับคางดำ พอได้กิน ไม่เออเอาเอาเลยยายเอาไปกินเลย เทน้ำออก เทน้ำออกใส่ตะกร้านี่เนี่ย อืม มีแต่ลูกมันดูลูกคางดำ เทียบเลย
ได้ตัวนี้ตัวที่แม่
ใช่ ใช่ครับ เยอะเยอะอ่ะ
ขอบคุณมาก
เมื่อเช้านี้มันเข้าดีอยู่นะแต่ช่วงบ่ายๆมา
ไม่เคยยก
โอ้โห
ไม่เข้าเงี้ยทิ้งไม่กลับอย่างเงี้ยทุกทีเลย
เต็มนะ
สองทีสามทีไม่เข้าไม่กลับแหละ
เขาไม่อยู่นานหรอก เขาไม่ค่อยอยู่นานไหม เขา ไม่ค่อยอดทนเท่าไหร่ <laughs>
นอนก็ไม่ปวดตัว
ครับ
บอก แห้งคนมันลง
อืม ครับ
ไหวไหว
ครับผม
ใจมาก
ครับผมพอได้กินปีใหม่ยาย เมื่อวานนี้ได้เยอะอยู่เมื่อวานก็เอาไปให้เขา ครับผม โอ้คนนี้ไงพี่น้อง วันนี้วันนี้พี่น้องวันนี้ นี่วันนี้ ตัวที่สวยนี่ งามนี่ ใสสุดยอดหมานอยู่ด้วยพี่น้องให้ยายไปแล้ว ยายก็จะเอาปลาไปทำแล้ว อืม ยายก็ทำปลาแล้ว อ่า เข้าหน่อยก่อนกลับ เป้งเป้งดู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 โอ้โหคางดำ สองเตี่ยมสองเตี่ยมมาอีกแล้วพี่น้อง ขนาดมันไหลดีๆนี่ฝานเข่าดีขนาดนี้พี่น้อง บอกเลยว่าฝานเข่าดี ข้างดำ ข้างดำข้างดำสองแต้ม นี่ข้างดำ สองตัวเลยพี่น้องข้างดำ เออลูกเต็มปากอันเนี้ย ลุ่นไปน้ำกันพี่น้องลุ่นไปน้ำกัน อ่า เอา บาทถือบาทว่าถือพี่น้อง ถือว่าโอเคเนาะปลามันก็เข้าเรื่อยๆ ปลามันก็เข้าเรื่อยๆนะพี่น้อง ของอยู่ในน้ำธรรมดา มันเป็นธรรมดาพี่น้องเนาะ ของเที่ยหาอยู่หากินจังซี่ล่ะ หาอยู่หากินกันไป อืม เสียดายปลาคอนะปลาคอไปว่างทับมันเสือ ว่างทับมัน เอาเงียบเงียบ เงียบเงียบเงียบแล้ว มันเป็นเรื่องปกติเนาะพี่น้องเนาะ หาธรรมชาติก็ธรรมดา เอ้ยลูกเต็มอัญญะพี่น้องเขาเที่ยวมันทั้งไข่ทั้งลูก หาหน่อยแตกกันเบือนลูกก็ว่าข้างดำมันคายออก มันเป็นเรื่องปกติธรรมชาติเลยแล้วป่า ถือแนวว่าถือแนว เดี๋ยวแต่ช่วงจังหวะป่าล่องว่าล่องพี่น้องเนาะ ป่าล่องมันก็เข้าดี ป่าล่องดีก็เข้าดีครับ นั่นดินั่นดิว่าแล้ว มาอีกเตรียมแล้ว อ๋อ ตัวใหญ่ก็ถือว่าโอเคพี่น้องได้อยู่ อ่างามๆพี่น้อง อืม อันนี้ ใส่ตากแห้ง ปลาแดดเดียว มันเจี๊ยบพี่น้อง ปลาขึ้นข้างหน้า ตุ่มต่ำต่ำ อืม ลุ้นไปนำกันเด้อพี่น้องลุ้นไปนำกัน มีแต้มเพิ่มไหมนั่นไงนั่นไง คางดำ อืม นี่คางดำ ตัวนี้น้อยแค่นี้ก็ดูดิ อมลูกเต็มปากอะไรเงี้ยพี่น้องโอ้คักขนาด ขอบคุณครับ
ชื่นใจไม่รู้จะให้อะไรไม่มี
ครับผม ครับผมไม่เป็นไรครับยาย มัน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 พี่น้องยังมีเวลาอยู่ ยังพอมีเวลาอยู่เนาะ ได้หลายเตียงอยู่พี่น้อง มันก็มาเรื่อยๆนะปลา ปลามันมาเรื่อยๆเนาะ แวบ อ๋อ โอ้ลมแห้งครับ ลมแห้งคักลมแห้งคักเนาะเอ้ย แต่ลมบ่หนาวเด้ ลมบ่หนาวลมซื่อๆพี่น้อง แต่ก็พอได้เย็นจักหน่อยอยู่ ใครก็บ่มีลมเนาะพี่น้องเนาะ แดดซื่อๆแดดบ่มีลม บ่เป็นตาอยู่เด้พี่น้อง ยังมีลมให้อยู่ แต่มันก็แรงแหน่จักหน่อยล่ะ บ่เป็นหยังถือว่าโอเค ปลาก็เข้าดีอยู่ พอได้แบ่งปันให้ยายยายเพิ่นกินปีใหม่ ปลานิลกับคางดำ อ่ะ เฮ็ดไว้กินปีใหม่ ข้าวเผาหน่อยหนึ่ง ยายเพิ่นเอาไว้กินพร้อม ยายเพิ่นก็ เก็บบักบัวมาให้เนาะ ยายเพิ่นก็เก็บบักบัวมาให้โอ้ยลมแหม ย่อกันจนหมุนติ้วๆพี่น้อง ย่อจนหมุนติ้วๆลมแรงคัก ย่อจนหมุนติ้ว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 เลย ถือว่าโอเคนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ หมานหมานอยู่เด้รักดี หมานเนี่ย แต่ช่วงเช้าน่ะเข้าดีพี่น้อง ช่วงสิบโมงฮอด สิบเอ็ดโมงเนาะสิบโมงฮอดสิบเอ็ดโมงนี่เข้าดีดีพี่น้อง แต่ช่วงเที่ยงเที่ยงมาฮอดบ่ายบ่ายนี่บ่ค่อยเข้าปานใด ช่วงเที่ยงบ่ายบ่ายมานี่บ่ค่อยเข้าปานใด ปลา เข้าเข้าห่างห่าง เข้าก็เข้าห่างห่างปลา นั่นไงนั่นไงนั่นไงมาอีกแล้ว อื้อหือเข้าเรื่อยๆอยู่ แต่มันก็เข้าห่างห่างเนาะพี่น้อง มันก็เข้าเรื่อยๆอยู่มันเข้าห่างเอ้า เข้าแล้วมันตกออกอีกอยู่ แต่ก็พอได้เรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆได้ เรื่อยๆอยู่ได้เรื่อยๆอยู่พี่น้อง ใส่งามๆอยู่ ใส่สวยงามๆอยู่นี่ แจ๋วงามอยู่ เห็นว่าก็ดี ยายมันก็เอาน้ำมาให้ขวดหนึ่ง น้ำเย็นๆ อืม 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 อืมเงียบพี่น้อง ปลาก็เงียบเนี่ยเขาเนี่ย เขาเนี่ยว่าเขาเนี่ยพี่น้อง เออเขาเนี่ยว่าเขาเนี่ยพี่น้อง อ่ามื้อนี้ ถือว่าโอเค น้ำมันตื้นไปหมดเนาะ น้ำมันตื้นโพดพี่น้อง ที่นี่ช่วงหลังปีใหม่มาเฮาสิ ลงคลองใหญ่ไว้พี่น้องหายกน้ำคลองใหญ่เอาบัด เอายกน้ำคลองใหญ่อย่างเดียวบัดหลังปีใหม่มา หลังปีใหม่ก็จะยกคลองใหญ่อย่างเดียว คลองเล็กก็จะไม่ได้ยกแล้วเพราะว่าปลามัน เริ่มลงคลองใหญ่เพราะว่ามันอากาศมันจะเริ่มร้อนขึ้นเนาะ ถ้าน้ำมันหน่อยมันสิบ่อยู่เลยพี่น้อง มันสิลงคลองใหญ่หมด อันนี้ตึกตึกอยู่ตึกตึกอยู่นั่นนั่นนั่นข้างดำ อืมข้างดำก็ตะเพียนพี่น้อง อืมนี่ ข้างดำก็ตะเพียนเนาะ ใสใส อืม ข้างดำ แก้ม ตะเพียนอีกหนึ่งแต้มครับนี่ ใสใสงามงามได้อยู่มาก็ดี อ่า อยู่ได้กิน แบ่งปัน อืมเงียบแล้ว นี่แหละพี่น้องธรรมชาติธรรมชาติ อาณาคนส่งผลงานกันเลย อาณาโซนส่งผลงานกันเลยครับนะคนนี่ รอบแรกเราก็ให้ยายไปแล้วยายก็เอาปลาไปทำแล้วนี่ยายเอา เอาบักบวบมาให้พี่น้อง ยายมันเก็บบักบวบมาให้พี่น้อง เก็บบักบวบมาฝาก นี่บักบวบเริ่มเป็นมวยเพิ่นก็เก็บมาฝากเนาะนี่ บักบวบ เพิ่นเก็บบักบวบมาฝากพี่น้อง บวบ เก็บบักบวบมาฝากนี่ผลงานเฮาอยู่ในนี่น้องนี่ นี่ผลงาน อันนี้เฮาก็เอาไว้ครึ่งนึงพี่น้อง ให้ยายไว้ครึ่งนึงเนาะ แบ่งกันกินครับนะ ถือว่าโอเคนะผลงานวันนี้ งานวันนี้ก็ถือว่าโอเคครับนะทุกคน ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยครับ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยครับเจอกันคลิปหน้าครับนะทุกคน หลังปีใหม่ครับหลังปีใหม่ก็เจอกันวันเดียว บ๊ายบาย